ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ในวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวจรในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื้อหาของรายการในวันนี้จะมีอยู่สี่เรื่องหลักๆ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ดาวที่ยกย้ายราศีในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง ดาวที่เดินวิปริตในเดือนนี้ สาม การพยากรณ์โดยใช้ดาวจรบวกเรือนชะตา สี่ พยากรณ์เฉพาะเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรัก
สรุปคำพยากรณ์ในเดือนธันวาคมสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิก ในเรื่องวาสนาจะได้รับความไว้วางใจให้เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ มีความเยือกเย็นลื่นไหลไม่ติดขัด มีคนยอมรับให้เกียรติในช่วงต้นเดือน ส่วนครึ่งปลายเดือนได้เจรจาตกลงกันดีและมีความคุ้มค่าค่ะ การงานได้รับการยอมรับจากหน้าที่ที่เรากระทำ ส่งท้ายปลายปีด้วยการสังสรรค์ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยในการทำงานการเงินมีเรื่องขัดแย้งแต่ก็ยังได้รับความไว้วางใจจนเป็นที่ชื่นชอบและชื่นชม ความรักค่อนข้างอึมครึม คนรู้ใจก็พากันหายหน้าหายตาไปหมด
ในเรื่องแรกเราจะมาดูดาวที่ยกย้ายราศีในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลำดับที่หนึ่งคือดาวอาทิตย์จะยกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบหก ธันวา ลำดับที่สองคือดาวอังคารจะยกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูเช่นเดียวกัน แต่เป็นวันที่ หก ธันวา ลำดับที่สามคือดาวพุธ เดือนนี้ดาวพุธยกสองราศี คือจะยกจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ เจ็ด ธันวา และจะยกต่อไปเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ ยี่สิบหก ธันวา ลำดับที่สี่คือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสยกถอยหลังกลับ เพราะว่าเดินพักจะยกจากราศีกรกฎกลับเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวา และลำดับที่ห้าคือดาวศุกร์จะยกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะครับ เรื่องที่สองจะเป็นการดูดาวที่โคจรวิปริตในเดือนธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีดาวเดินวิปริตจำนวนสามดวง คือดาวศุกร์เดินเร็วกว่าปกติตลอดทั้งเดือน ศุกร์คือเจ้าแห่งกิเลสสมบัติ ทำให้เรื่องการเงิน ความรัก ความปรารถนา และแผนการต่างๆ เป็นไปด้วยความเร่งรีบและรวดเร็ว ดาวพฤหัสเดินถอยหลังตลอดทั้งเดือน พฤหัสบดีคือปัญญาบริสุทธิ์เมื่อเดินถอยหลัง เป็นช่วงก่อนที่จะกลับเข้าสู่การโคจรปกติ ทำให้เดือนนี้เรื่องเกี่ยวกับหลักการ วิชาการ ศาสนา วงการศึกษา แม้กระทั่งวงการยุติธรรม ยังคงเกิดคำถาม มีความสงสัย และมีการเปิดโปงการกระทำที่ผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดวิกฤตศรัทธาต่อไป และสุดท้าย ดาวมฤตยูเดินพักตลอดทั้งเดือน ส่งผลให้เรื่องกรรม เดินมาเช็คบิลเร็วกว่าปกติ หรือที่เรียกว่ากรรมติดจรวดไม่ต้องรอนานนั่นเอง ในตอนนี้จะเป็นการดูดาวที่ได้ก๊กเหล่า ดาวที่ได้ก๊กเหล่าจะเป็นกลุ่มดาวที่ถูกกัน เมื่อโยกถึงกันก็จะมีพลังที่สูงส่ง เกิดเป็นความเด่นชัดของเหตุการณ์ หรือส่งผลให้การกระทำในเรื่องตามดาวนั้นได้ผลดี ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์หยุดเดินวิปริต ทำให้ดาวคู่เสาราหูที่ราศีกุม ส่งผลเป็นความยิ่งใหญ่อลังการ แต่เจ็ดแปดเป็นความยิ่งใหญ่ที่ต้องสร้างต้องทำขึ้นมาด้วยตนเอง ไม่ใช่บุญบันดาล หรือมาจากวงพันต้นตระกูล นอกจากความยิ่งใหญ่ของเจ็ดแปดที่เรารอคอยให้ดาวเสาร์เดินปกติมานานหลายเดือน ยังมีดาวอังคารมากระทบให้เกิดเป็นดาวครบก๊กเหล่า ส่งผลให้ยิ่งแรงขึ้นไปอีก ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม อังคารเดินเสริฐอยู่ที่ราศีพิจิก นับสี่ด้วยหลักกระแสสัมพันธ์แบบดาวอังคาร จะโยกถึงเจ็ดแปดพอดี และพอถึงวันที่หกธันวา อังคารจะยกเข้าสู่ราศีธนู ก็โยกหลังเจ็ดแปด จึงนับว่าได้ก๊กโจรสามเจ็ดแปดตลอดทั้งเดือน นอกจากนั้นเมื่อถึงวันที่ยี่สิบสองธันวา มีดาวศุกร์เสริฐเดินเข้ามาที่ราศีธนู ได้คู่มิตรสามหกโยกหลัง คู่มิตรเจ็ดแปด รวมเป็นก๊กโจรที่สมบูรณ์สามหกเจ็ดแปด ที่สองราศีคือราศีธนูและราศีกุม เรื่องแบบก๊กโจรนั้นไม่ได้หมายถึงความชั่วร้ายหรือความเสียหายเสมอไป บางคนที่มีดาวประจำตัวที่ถูกกับก๊กโจรก็เห็นว่าเป็นการลัดขั้นตอน เรื่องโลดโผน ฉกฉวยโอกาส พลิกสถานการณ์แบบฉับพลันนั้นดีกว่า ดีกว่าการมัวไปเสียเวลาไปกับการทำตามขั้นตอน หรือระเบียบประเพณีที่ถูกกำหนดไว้ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่โหราศาสตร์มักอธิบายว่า ดีกับไม่ดีนั้นก็คือเรื่องหนึ่ง และชอบกับไม่ชอบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ใครชอบก็ว่าดี ใครไม่ชอบไม่ถูกกันก็ว่าไม่ดี เช่นนั้นเอง เมื่อดาวได้ก๊กโจร ก็จะเด่นในทางโลดโผน ในตอนพยากรณ์แต่ละราศี ทีมงานจะอธิบายว่าดาวก๊กโจรไปตกช่องไหน และส่งผลอย่างไร กับลัคนาของแต่ละราศีกันอีกทีนะครับ ในช่วงปลายเดือนธันวาคม คือวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ดาวพฤหัสจะยกกลับมาที่ราศีมิถุน เราจะเห็นว่าดาวพฤหัสที่ราศีมิถุน โยกหน้ากับดาวเกตที่ราศีเมษ และมีดาวราหูที่ราศีกุม มาโยกหลังดาวเกต ทำให้ดาวได้ก๊กวิญญาณ ห้าเก้าแปด โดยมี center อยู่ที่ดาวเกตราศีเมษ ก๊กวิญญาณนี้จะโยกถึงกันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ คือ ยี่สิบสาม ธันวาปีนี้ ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคมปีหน้า เพราะวันที่ ห้า มกราเกตก็จะยกไปที่ราศีมีน ดาวก๊กวิญญาณจะดีในทางจิตวิญญาณ และความเชื่อถือศรัทธา เป็นเรื่องบุญกุศล ความช่วยเหลือ หรือการอุทิศตน แม้ไปตกในช่องเบียน ก็ยังดีในเรื่องการคุ้มครองป้องกัน ให้ปลอดภัย แคล้วคลาดอีกด้วย ในตอนพยากรณ์แต่ละราศี เดี๋ยวทีมงานจะอธิบายว่าดาวก๊กวิญญาณไปตกช่องไหน และจะส่งผลอย่างไร สำหรับแต่ละลัคนาราศีนะครับ ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์แต่ละดาว ไปดูกันต่อเลยครับ
เรามาเริ่มจากดาวอาทิตย์ที่จรอยู่ในราศีพิจิกสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกอาทิตย์จรมาเข้าภพตนุส่งผลให้เจ้าชะตามีเกียรติได้รับการยอมรับนับถือเป็นอย่างดีพอถึงวันที่สิบหกธันวาอาทิตย์ไปยกเข้าราศีธนูเป็นภพการเงินหลังจากนั้นก็ส่งผลให้มีการใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยเช่นไปเข้างานสังสรรค์หรือซื้อสิ่งของประดับประดาต่างๆต่อมาเป็นอังคารจรอังคารเดินเสิร์ชอยู่ที่ราศีพิจิกแล้วได้ทำเนียบเกษตรอังคารจรเข้าภพตนุทำให้มีความขยันขันแข็งกล้าหาญจะต้องหยิบจับลงมือกระทำการหรือมีเหตุให้ต้องเดินทางพอถึงวันที่หกธันวาอังคารยกเข้าราศีธนูเป็นภพการเงินเจ้าชะตาจึงต้องลงมือทำหรือเดินทางไปเพื่อสิ่งที่มีค่าหรืออาจจะต้องทำเพื่อเงินเงินทองทองเป็นหลักต่อมาเป็นดาวพุธดาวพุธจรอยู่ที่ราศีตุลเป็นภพวินาศะทำให้เจ้าชะตาไม่อยากพูดพูดแล้วก็เสียหายจะดีเฉพาะการเจรจากู้ยืมเงินพอถึงวันที่เจ็ดธันวาพุธไปยกเข้าราศีพิจิกเป็นภพตนุวันที่เจ็ดถึงยี่สิบหกธันวาทำให้เจ้าชะตามีเรื่องต้องพูดต้องคุยหรือมีเรื่องจะต้องตกลงปลงใจเมื่อถึงวันที่ยี่สิบหกพุธยกเข้าราศีธนูทำเนียบปราเป็นภพกระดุมพระหลังวันที่ยี่สิบหกไปแล้วจึงมีเรื่องต้องพูดต้องเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองค่ะต่อมาเราดูดาวพฤหัสบดีจรพฤหัสเดินพักอยู่ที่ราศีกรกฎได้ทำเนียบมหาอุดพฤหัสพักไปเข้าภพสุภะจะมีผู้ใหญ่มาช่วยให้เจริญก้าวหน้ามากขึ้นหรือทำอะไรก็จะมีผู้ใหญ่มาช่วยคิดพอถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาพฤหัสยกไปเข้าราศีมิถุนเป็นภพมรณะหลังวันที่ยี่สิบสามจะต้องห่างไกลผู้ใหญ่หรือจะได้ไปพบผู้ใหญ่ในแดนไกล ในเดือนนี้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ให้ดีนะคะ คนที่มีความรู้มากกว่าเราแก่กว่าเรา เพราะในเดือนนี้พฤหัสเดินผิดปกติ ผู้ใหญ่ของเราก็อาจจะใช้หลักการที่ไม่ถูกต้อง หรือจะใช้ปัญญาในทางที่ผิดก็เป็นได้ค่ะต่อมาเรามาดูดาวศุกร์จรนะคะ พระศุกร์เดินเสิร์ชอยู่ที่ราศีพิจิกได้ทำเนียบประ ศุกร์จรเข้าภพตนุทำให้เรามีเรื่องต้องคิด มีความรักความปรารถนา มีความสุขมีความทุกข์เข้ามาในเดือนนี้ พอถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาศุกร์ไปยกเข้าราศีธนูได้ทำเนียบมหาจักรเป็นภพการเงิน ทำให้เจ้าชะตารู้สึกอยากได้ใคร่ดีในเรื่องเงิน มีเรื่องเงินที่ต้องคิดต้องวางแผนอย่างหนักเลยค่ะต่อมาเป็นคู่เสาและราหูนะคะ เสาราหูเป็นคู่มิตรหมายถึงความยิ่งใหญ่ ดาวเสาร์เดินปกติดีได้ทำเนียบเกษตร พระราหูได้ทำเนียบเกษตรปกิณโชค สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิก ดาวคู่เจ็ดแปดนี้จรไปเข้าภพพันธุ ก็ส่งผลให้ญาติญาติหรือคนทางบ้านจะทำเรื่องยิ่งใหญ่หรือมีเรื่องยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเกี่ยวกับบ้านช่องที่อยู่อาศัย เจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นพยายามที่จะทำเรื่องยิ่งใหญ่อลังการค่ะต่อมาเป็นพระเกศจรนะคะ พระเกศจรอยู่ที่ราศีเมษ เกศจรเข้าพบอริก็ส่งผลให้เจ้าชะตาได้รอดพ้นจากการปองร้าย ใครมีศัตรูก็จะรอดพ้นจากศัตรูคู่อริ และสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ดีเลยค่ะต่อมาเป็นดาวมฤตยูจรนะคะ มฤตยูเดินพักอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นภพปัตตนิ ความรักก็เลยอาเพศ คนรักคนสนิทหายหน้าหายตาไปหมด มุมมองเรื่องความรักของเจ้าชะตาก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ การพยากรณ์ด้วยดาวจรกับเรือนชะตาก็ครบทั้งสิบดวงแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูผลของดาวก๊กโจรกันนะคะ ดาวก๊กโจรจับกลุ่มโยกถึงกันในเดือนธันวา ช่วงสัปดาห์แรกวันที่หนึ่งถึงหกธันวา ดาวก๊กโจรสามเจ็ดแปดอยู่ที่ราศีพิจิกและกุม เป็นภพตนุกับพันธุนะคะ ทำให้เจ้าชะตามีความพยายามอยากจะลัดขั้นตอน อยากจะฉกฉวยโอกาส ทำเรื่องสีเทาๆใต้โต๊ะใต้ดินที่ขัดกับระบบระเบียบที่ถูกต้อง หลังจากนั้นวันที่หกถึงยี่สิบสองธันวา ดาวก๊กโจรสามเจ็ดแปดอยู่ที่ราศีธนูและกุม ดาวก๊กโจรมาอยู่ที่ภพกระดุมพระและพันธุ ก็จะส่งผลให้เจ้าพยาเอ่อส่งผลให้เจ้าชะตามีความพยายามแบบจนๆในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สิน หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาถึง สิบสี่ มกราคมปีหน้า ดาวก๊กโจรสามหกเจ็ดแปดอยู่ที่ราศีธนูและกุมนะคะ ดาวก๊กโจรก็อยู่ที่ภพกระดุมพระพันธุ ทำให้ความพยายามแบบจนๆในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินนั้นมีอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่มีการวางแผนที่แยบยลมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีดาวศุกร์เติมเข้ามานั่นเองในช่วงปลายเดือนนะคะ มีดาวได้ครบก๊กวิญญาณ center อยู่ที่ดาวเกตตรงราศีเมษนะคะ ตามรูปเลย วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาเป็นต้นไป ไปจนถึงวันที่สี่มกราปีหน้าสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกดาวก๊กวิญญาณเซ็นเตอร์อยู่ที่ภพอริก็จะส่งผลดีนะคะเป็นความแคล้วคลาดปลอดภัยทำให้การแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆประสบความสำเร็จดีค่ะจะได้แคล้วคลาดนะคะปลอดจากการปองร้ายจากศัตรูคู่อริต่างๆด้วย เราก็ได้รายละเอียดของดาวต่างๆในเดือนธันวากันไปพอควรแล้วนะคะต่อมาเราก็จะมาโฟกัสเฉพาะเรื่องที่น่าสนใจคือวาสนาการงานการเงินและความรักไปดูต่อกันเลยค่ะพยากรณ์เรื่องวาสนานะคะของคนราศีพิจิกในเดือนธันวาจะเห็นว่ามีดาวจรเข้าออกหลายดวงเลยนะคะอย่างวันที่หนึ่งถึงหกนี้ก็มีหนึ่งสามหกนะคะอาทิตย์อังคารศุกร์วันที่เจ็ดถึงสิบหกมีอาทิตย์พุธศุกร์หรือหนึ่งสี่หกวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสองมีพุธกับศุกร์และวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าจะมีดาวพุธนะคะเราก็สรุปรวมเลยแล้วกันเรื่องวาสนาตลอดทั้งเดือนของคนที่มีลัคนาราศีพิจิกถือว่ามีเกณฑ์ดีนะคะได้เป็นที่รักได้รับความไว้วางใจจากดาวคู่มิตรนะคะอังคารศุกร์และเจ้าชะตาก็มีความเยือกเย็นลื่นไหลไม่ติดขัดจากดาวคู่ธาตุน้ำพุธกับศุกร์นั่นเองจะได้รับเกียรติมีการยอมรับนะคะจากดาวอาทิตย์ที่เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะส่วนครึ่งเดือนหลังก็ได้รับผลดีจากการพูดคุยเจรจาหรือตกลงกันนะคะได้ผลดีจากดาวพุธทำให้มีความคุ้มค่าเกิดขึ้นค่ะต่อมาเรามาดูเรื่องงานสำหรับคนที่มีลัคนาราศีพิจิกในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มีดาวจรในภพกัมมะนะคะเจ้าเรือนเกษตรภพการงานคือดาวอาทิตย์อาทิตย์ก็จรเข้าภพตนุในวันที่หนึ่งถึงสิบหกธันวาก็หมายความว่าจะได้รับการยอมรับนับหน้าถือตามีคนให้เกียรติจากการงานหรือการทำหน้าที่นั่นเองค่ะหลังจากวันที่สิบหกธันวาไปแล้วอาทิตย์จรไปเข้าภพกดุมภะนะคะก็หมายความว่าจะมีการใช้จ่ายเรื่องเงินฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยเพราะเรื่องการงานนะคะเพราะว่าอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการงานเช่นใช้จ่ายไปในการสังสรรค์ในที่ทำงานก็เป็นไปได้ค่ะต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินสำหรับคนที่มีลัคนาราศีพิจิกในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวจรในภพกดุมภะก็มีหลายดวงนะคะวันที่หนึ่งถึงหกธันวานี่ไม่มีดาวหลังวันที่หกถึงวันที่สิบหกมีอังคารจรเข้ามาวันที่สิบหกถึงยี่สิบสองมีอาทิตย์เติมเข้ามาเป็นอาทิตย์กับอังคารนะคะในวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกนะคะศุกร์เติมเข้ามาเป็นหนึ่งสามหกหรืออาทิตย์อังคารศุกร์และจากวันที่ยี่สิบหกไปจนถึงสิ้นปีนะคะก็มีดาวพุธเติมเข้ามาเป็นหนึ่งสามหกสี่หรืออาทิตย์อังคารพุธศุกร์นะคะสรุปว่าในเรื่องเงินนะคะเจ้าชะตาก็จะได้ลงมือทำหรือจะได้เดินทางไปในเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะคะมีเรื่องขัดแย้งกันบ้างแต่ก็ได้รับความไว้วางใจเป็นที่ชื่นชมและชื่นชอบในเรื่องเงินเงินทองทองค่ะต่อมานะคะเป็นเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องความรักของคนที่มีลัคนาราศีพิจิกในเดือนธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด มีดาวมฤตยูเดินพักในภพปัตตนินะคะความรักก็อาเพศเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าเกตนั้นยกออกไปแล้ว ทำให้คนรักคนรู้ใจหายหน้าหายตาไปหมด ความรักก็กลับมาอึมครึมนะคะ มุมมองเรื่องความรักหรือการวางตัวในเรื่องความรัก ก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ รายการตาณฑวะดาราจรในรอบต่อไปจะเป็นการพยากรณ์รายปีต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอคอยติดตามชมกันไว้นะครับ ทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรา และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข สมความมุ่งมา่ปรารถนา และปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ